โคตรแพงเลย
ขี้งกจริงๆเลย
ฉันไม่ได้ขอใครกินฟรีซะหน่อย
จะขี้งกไปถึงไหนเนี่ย
ทำแค่นี้ไม่ได้เลยเหรอ
มันเกินไปแล้วเปล่า
ไปพูดถึงมันเลย
จะบ่นทำไม
ถ้าพี่ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน นี่พี่หนึ่ง ฉันบอกพี่กี่ครั้งกี่หนละว่าเวลาใช้ยาสีฟันให้บีบจากตรงปลายหลอดไม่ใช่บีบตรงกลางหลอดแบบนี้อ่ะ พี่ก็รู้นี่ว่าทำแบบนี้มันเปลือง
บีบกลางหลอกแล้วจะทำไม คนอื่นเขาก็ทำกันแบบนี้ปะ
แล้วคนอื่นที่พี่พูดถึงอ่ะ เขาเคยซื้อยาสีฟันให้พี่ใช้สักหลอดไหมล่ะ
มันไม่เคยซื้อให้ก็จริงแต่เรื่องยาสีฟันแค่เนี้ยจะบ่นทำไม
ใช่ ว่ามันก็แค่เรื่องยาสีฟันเล็กๆน้อยๆแต่พี่ เราก็คุยกันเรื่องนี้ตั้งหลายรอบแล้วนี่
จะประหยัดจงงกไปถึงไหน เกินไปปะ
นี่พี่มาว่าฉันแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ แล้วที่ฉันต้องประหยัดแบบเนี้ย ก็เพราะอะไรล่ะ
เซ็งว่ะ
พี่หนึ่ง พี่หนึ่ง ต้องให้บอกกี่ครั้งกี่หนเนี่ย มาแล้วจ้า
เข็ม ทำไมแกเทน้ำให้ฉันแค่ครึ่งแก้วอ่ะ นี่รู้ไหมถ้าฉันเป็นแขกบ้านอื่นนะเขาเทให้เต็มแก้วเลยนะ
เอา นี่ ก็ดีแล้วนี่ เนี่ยแกไม่รู้เหรอฉันเนี่ยสังเกตทุกครั้งเลยนะที่เวลาแกมาบ้านฉันอะแกกินน้ำแค่นิดเดียวเองแล้วรู้ปะน้ำที่เหลือฉันเอาไปไหนก็ต้องไปเททิ้งข้างนอกอีกเปลืองน้ำโห แล้วนี่นะจ๊ะฉันให้น้ำครึ่งแก้วเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะ
หรอ
อืม
แล้วดูนี่ดิ องุ่นอะไรทำไมมันมีรอยเด็ดแบบนี้ อย่าบอกนะ ว่าแกกินไปแล้วอ่ะโอ๊ย เอาของเหลือมาให้เพื่อนกินแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
ใช่ที่ไหนกันละลิน องุ่นน่ะแบบเนี้ยก็ปกติแล้วนี่ เวลากินเราก็ต้องเด็ดทีละลูก แกเปรียบเทียบเสมือนเศษอาหารซะงั้นอ่ะเนี่ย ก็กินได้ปกตินะ กินก็กินแบบนี้
จ้า ดูดิ น้ำก็แค่ครึ่งแก้วเองอ่ะ
ที่ฉันทำไปอ่ะก็เพราะเป็นห่วงแกนะ คนกำลังท้องกำลังไส้อยู่นี่ เนี่ย เขาบอกว่าคนท้องกินผลไม้เยอะไม่ดี เพราะว่าในผลไม้อ่ะมันมีน้ำตาลสูง เห็นไหม รักเพื่อนเนี่ยก็เลยทำให้
จ้า ขี้งกจริงๆเลย
อร่อยจะตาย
ร้อนอ่ะ นี่แกไม่เปิดแอร์หรือว่าเปิดพัดลมให้ฉันหน่อยเหรอ
แล้วนี่แกมาบ้านฉันทุกวันเนี่ยยังไม่ชินอีกหรอคะ ก็บ้านเนี่ยเขาคงคอนเซปต์ไว้ว่ารับลมธรรมชาติเท่านั้น โอ๊ยแอร์พัดลมเนี่ยไม่ต้องเปิดมันหรอก นี่แกไม่รู้จักหรอ แอร์กี่อ่ะ
รู้จักจ้ะแล้วจะมีไว้ทำไมถ้าไม่เปิดอ่ะขายทิ้งไปเลยดีไหม
เอ้า
จริงเลยแล้วดูแดดเมืองไทยดิร้อนก็ร้อนนี่ถ้าฉันไปตากแดดนะ มีหวังละลายเหมือนช็อกโกแลตแน่นอนเลย
เวอร์ไปได้
ร้อนอ่ะอ่ะ แกไม่เปิดพัดลมเอากระดาษมาก็ได้มาพันให้หน่อยร้อน
โอ้โอ้ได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 ้
เพื่อนอะไรเนี่ยขี้งงจริงเลย
อุ้ย โห นั่นก็แพง นี่ก็แพง ดูสิพี่ จานละตั้งห้าสิบกว่าบาทเนี่ย แล้วดูนี่สิ ราคาเริ่มต้นสามสิบห้า นี่มันราคาเครื่องดื่มชัดๆเลยอ่ะ ดูดิ อาหารแต่ละอย่างนะ โคตรแพงเลย
เข็ม จะสั่งก็รีบสั่งเดี๋ยวมัวเลิกอยู่ได้
ก็มันแพงจริงนี่ ฉันว่านะ ทำเองอ่ะถูกกว่าตั้งเยอะ
สั่งสั่งไปเถอะ น้องเขารอนานละ น้องเอาอย่างนี้แล้วกัน พี่ขอเป็น แกงผักกาดหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ไข่เจียวหนึ่ง แต่เป็นกับข้าวนะ
ครับผม
อืมแล้วก็ขออีกข้าวเปล่าอีกสอง
น้องคะ พี่ขอเปลี่ยนค่ะ เป็นไข่เจียวหนึ่งแล้วก็ข้าวเปล่าสองค่ะ
เข็ม น้องไม่ต้องแก้ เอาเหมือนเดิม
ได้ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขออนุญาตนะครับ
พี่หนึ่ง ฉันบอกว่าให้ช่วยกันประหยัดไง ทำแค่นี้ไม่ได้เลยเหรอ
รู้ แต่เข้าใจบ้างสิ ว่าพี่กินไม่อิ่มอะ เข็ม ทำอะไรอ่ะ
เอ้า ก็เอากลับไปใช้ที่บ้านไง ถามแปลก
เฮ้ยแต่นี่มันเป็นของร้านนะ ทำแบบเนี้ยมันขโมยของชัดๆเลย
ๆเอ้า ใช่ที่ไหนล่ะ พี่ก็พูดเกินไปละ เนี่ยฉันกำลังช่วยที่บ้านเราประหยัดอยู่นะ แล้วถามหน่อยเหอะเจ้าของร้านยังไม่เห็นว่าฉันสักคำเลย
หยุดเลย บ้านเราก็มี เจ้ากลับทำไม
ใช่ว่าบ้านเราก็มีแต่ถ้าเราเอากลับไปอ่ะ ก็จะได้ไม่ต้องเปลืองเงินซื้อใหม่ไงแล้วอีกอย่างนะ ซอสมันก็เหลือก้นขวดแล้วฉันก็แค่จะช่วยเอาไปทิ้งเฉยๆอ่ะ
ไม่ต้อง เอาคืนเขาเดี๋ยวนี้
นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้
เราสองคนมากินข้าวนะ พี่ไม่ได้อยากโดนข้อหารักทรัพย์เดี๋ยวมันจะไม่คุ้มเอา
เออ
จริงๆเลยเธอ เข็ม ทำอะไรอีกเนี่ย
ฉันก็แค่ จะเอาทิชชู่ไว้ไปห้องน้ำเฉยๆ คิดมากไปได้
เข็ม จะทำอะไรอ่ะ
จะอะไรอีกล่ะ ก็เนี่ยกับข้าวมันเหลือ ฉันก็แค่จะเอาแกงพวกเนี้ยกลับไปกินที่บ้านก็เท่านั้นเองอ่ะ
มันเกินไปหรือเปล่า จะทำอะไรอ่ะอายคนอื่นเขาบ้าง
ทำไมต้องอายด้วยล่ะ กับข้าวพวกเนี้ย ก็เป็นเงินเราจ่ายทั้งนั้นน่ะ พี่ต้องแคร์คนอื่นทำไม ฉันไม่ได้ขอใครกินฟรีซะหน่อย แล้วอีกอย่างนะ การที่ของมันเหลือเยอะแบบเนี้ย ยังไงร้านเขาก็ต้องไปทิ้งอยู่ดี สู้เอาเก็บไว้กินมื้ออื่นไม่ดีกว่าเหรอ
แต่บ้านเราอ่ะไม่ได้ยากจนขนาดนั้นนะเข็ม เลิกทำตัวแบบนี้สักทีเถอะ
ไม่ ฉันจะทำ
งั้นก็แล้วแต่แล้วกัน
ไม่อยากกิน น้อง คิดเงินค่ะ
ครับผม
อืม น้ำมันขึ้นราคาอยู่แล้ววันเนี้ย เข็ม นี่มันกับข้าวเก่าเมื่อวานนี่ ทำไมไม่ทำกับข้าวใหม่ให้พี่กินบ้างล่ะ ดูสิ น่าจะบูดแล้วเนี่ย
พี่ กับข้าวเมื่อวาน ไม่ได้แปลว่าจะบูดภายในวันนี้ซะหน่อย เนี่ย ฉันก็เอาใส่ในตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะ ฉันดมกลิ่นดูละ ไม่ได้กลิ่นบูดสักนิดเดียวเลย กินได้ พี่ก็อย่าเรื่องมาก กินกินไปเถอะนะ
พี่ทำงานอ่ะต้องใช้แรงใช้สมองนะ จะให้มากินกับข้าวเก่าแบบนี้ได้ไง
นี่พี่ว่าฉันอีกแล้วนะ
ไม่กินข้าวเช้าละ เข็ม ขนมปังนี่มันหมดอายุแล้วนี่ ทำไมไม่เอาทิ้งอ่ะ
อ๋อ เรื่องเนี้ย ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ทำไมพี่ต้องสนใจด้วยอ่ะ ขนมปังหมดอายุใครๆเขาก็กินกัน ถ้าเชื้อรายังไม่ทันขึ้นอ่ะ แสดงว่ากินได้นะ
แต่ของหมดอายุอ่ะเขาไม่กินไม่ใช่เหรอเข็ม
เมื่อไหร่พี่จะเลิกบ่นฉันสักทีเนี่ย ถ้าพี่อยากกินพี่ก็กิน ถ้าพี่ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน
เข็ม เข็ม แต่งตัวเสร็จหรือยังเนี่ย
ใส่รถจ้า ไป
นี่ทำไมแต่งตัวเชยแบบนี้อ่ะ ชุดเนี้ยซื้อตั้งแต่ปีก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ แถมอีกอย่าง วันก่อนอ่ะผมก็เห็นว่าแขนเสื้อมันขาดด้วย
ใช่ ว่าฉันซื้อมาตั้งนานแล้ว แต่มันก็ยังใส่ได้ดีอยู่เลยนี่ เห็นไหม และที่สำคัญนะ แขนเสื้อที่ขาดอ่ะ ฉันก็ไปซ่อมเรียบร้อยแล้ว ดูสิ เนียนปะล่ะ
เข็ม จะขี้งกไปถึงไหนเนี่ย แค่ชุดนี้ชุดเดียวเอง ซื้อใหม่เอาก็ได้
นี่พี่ ต้องไหว้ฉันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่รู้แหละไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวนี้เลย
แต่ฉันว่าชุดนี้มันก็ดูดีแล้วนะ
ถ้าไม่เปลี่ยนเธอก็ไม่ต้องไป
เอาหนึ่งทางนี้ ว่าแต่ทำไมมาช้าจังเลยเนี่ย
พอดีว่ารถมันติดอ่ะ
ก็บอกแล้วให้ออกจากบ้านเร็วๆหน่อย
เออแล้ววันนี้มาคนเดียวเหรอ แล้วแฟนไม่มาด้วยไง
อย่าไปพูดถึงมันเลยแค่คิดก็กลุ้มแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ เห็นว่ารักกันดีไม่ใช่เหรอ
เออไอ้รักอะมันก็รักอยู่แหละหนึ่งรู้ไหม แฟนเรามันสั่งชุดไว้พอไม่ได้ชุดอะก็ไม่กล้าออกจากบ้านเลยเนี่ย
ทำไมต้องรอชุดใหม่ด้วย ที่จริงอ่ะใส่ชุดไหนก็มาได้นะ
เราก็คิดแบบนั้นแหละ หนึ่งรู้ไหม แฟนเราอะมันเป็นคนใช้เงินเปลืองมากเลยฟุ่มเฟือยไม่รู้จักประหยัดอดออมไม่เหมือนแฟนหนึ่งเลย
พี่ก็รู้นี่ ว่าทำแบบนี้มันเปลือง ฉันบอกว่าให้ช่วยกันประหยัดไง แขนเสื้อที่ขาดอ่ะ ฉันก็ไปซ่อมเรียบร้อยแล้ว ดูสิ เนียนปะล่ะ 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 เนียนปะล่ะ
เฮ้ยเป็นไรหรือเปล่า พูดแทงใจดำหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อย่างนั้นเราขอตัวก่อนนะบาว
เฮ้ย ไอ้หนึ่ง อะไรของมันวะเพิ่งมาเองไม่ใช่วะ น้อง ขอเมนูหน่อย
ได้ครับพี่
เข็ม เก็บข้าวของจะไปไหนเนี่ย
ฉันจะกลับบ้าน
อ้าวทำไมล่ะ
ฉันขอโทษนะ ที่ฉันมันไม่ดีสักอย่าง ทั้งทำตัวขี้งก ไร้เหตุผล พี่ไม่ต้องไล่ฉันหรอก เดี๋ยวฉันไปเอง
เข็ม เดี๋ยวก่อนสิ คนที่ต้องขอโทษอ่ะ คือพี่ต่างหาก
พี่จะมาขอโทษฉันทำไม ฉันต่างหากที่เป็นคนผิด
พี่ก็แค่รู้สึกว่าสิ่งที่เข็มทำมัน
มันน่าอาย การที่พี่มีแฟนแบบฉันน่ะ มันคงน่าอายมากสินะ นี่พี่รู้ปะ ว่าทำไมฉันถึงต้องประหยัดค่าอาหารทุกมื้อ ทำไมฉันถึงไม่อยากให้พี่บีบยาสีฟันตรงกลางหลอด ทำไมเวลาฉันไปร้านอาหาร ฉันถึงต้องห่อกลับข้าวมากินที่บ้านทุกครั้ง ทั้งๆที่ไปซื้อข้างทางกินไม่ง่ายกว่าหรอ ทำไมฉันถึงต้องยอมใส่เสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ย ทั้งๆที่มันขายตามตลาดนัดข้างทางแค่ตัวละร้อยเองอะ ทำไมฉันถึงต้องจู้จี้จุกจิกกับพี่ทุกเรื่อง ทั้งๆที่รู้ว่ายังไงพี่ก็ต้องโกรธฉันอยู่ดีอะ แล้วสุดท้ายเราสองคนก็ต้องมาทะเลาะกันแบบนี้อะ เพราะอะไรอะเหรอ ก็เพราะว่าพี่เป็นคนบอกฉันเองนี่ ว่าพี่ไม่อยากอยู่บ้านเช่า พี่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วพี่ก็อยากเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่ง เพื่อไว้สร้างอนาคตเราสองคนน่ะ
เข็ม อย่าบีบยาสีฟันกลางหลอดแบบนี้สิ
ทำไมล่ะพี่
ก็เพราะว่าเราอ่ะจะได้ประหยัดเงินไง เพื่อเก็บเงินไว้ซื้อบ้านอ่ะ
ได้สิ ต้องบีบตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงท้ายนั่นแหละ
อุ้ยบีบง่ายกว่าเยอะเลย
อืม
พี่รู้บ้างหรือเปล่า หลายๆครั้ง ที่สายตาคนอื่นเขามองฉัน หาว่าฉันเป็นคนขี้งก เป็นคนขี้เหนียว แต่ฉันก็ไม่เคยสนใจเลยนะ เพราะฉันสนใจแค่พี่ กับอนาคตของเราอะ
พี่ขอโทษนะ ทั้งๆที่พี่เป็นคนพูดเองแท้ๆ แต่กลับทำสิ่งที่ตัวเองพูดไม่ได้อะ เข็มอย่าเลิกกับพี่เลยนะ พี่สัญญานะ หลังจากเนี้ย พี่จะช่วยเข็มเก็บเงิน เข็มให้อภัยพี่เถอะนะ พี่ขอร้องล่ะเข็ม ให้อภัยพี่เถอะ
ก็ได้ ฉันให้อภัยพี่นะ เพราะสิ่งที่ฉันทำไป มันก็เกินไปจริงๆอ่ะ
ขอบคุณมากนะเข็ม งั้นวันหลังอะเวลาของอะไรมันหมดอายุแล้วอะเข็มก็เอาทิ้งเถอะนะ เพราะว่าถ้าเอามากินอะมันก็ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ได้จ้ะพี่
เนี่ยเข้าบ้านกันเถอะ เดี๋ยวพี่ช่วยเก็บ